สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับ Scientific Notation Example นะครับ ก็คือตัวอย่างของ การเขียน สัญลักษณ์นะครับ หรือ ตัวเลขทางวิทยาศาสตร์นะครับ ดูตัวอย่างให้มากขึ้นนะครับ เพื่อช่วยในการคำนวณ ตัวเลขต่างๆนะครับ ตัวอย่างก็คืออย่างเช่นเลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดห้าสอง นะครับ ตัวเลขแรก ในช่วงต้นจะยกตัวอย่างเลขหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วดูซิว่าเขียนให้อยู่รูปของ Scientific Notation อย่างไรนะครับ เลขที่สองก็คือ เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ ศูนย์ หลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวเลขที่สามก็คือ ศูนย์ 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 เยอะแยะเลยนะครับ ไปเรื่อย ๆ จนถึง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตัวเลขแรกนี่เป็นศูนย์จุดนะครับ เลขถัดไปนะครับ เจ็ดสองสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม อ่า เลขต่อไปนะครับ ศูนย์จุดหก อ่า เลขต่อไปนะครับ แปดสองสาม แล้วก็ศูนย์ หลายๆตัวนะครับ หลักการก็คือเราพยายามเขียนเลขเหล่านี้ให้อยู่รูปของ Scientific Notation นะครับ ตัวเลขแรกเราก็ลองนับดู นะครับ มีเลข แรกที่ไม่เป็นศูนย์คือเลขแปดนะครับ แล้วเรานับดูมีเลขศูนย์ สามตัวนะครับ ก็เลยเขียนเป็น แปดจุดห้าสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สาม เทอมนะครับ ก็เป็นลบสาม แปดจุดห้าสอง คูณ สิบ กำลังลบสาม นะครับ มีสามตำแหน่ง หลังจุดทศนิยม จนถึงเลขแปด นับเลขแปดด้วยนะครับ เลขถัดไปนะครับ ลองใส่คอมมา เพื่อได้นับง่ายๆนะครับ ตัวเลขแรกที่มากที่สุดก็คือเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเขียนเป็น เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งสอง คูณด้วยสิบ ยกกำลังอะไรบางอย่าง เราก็ต้องนับ นับดูนะครับว่ามีกี่ตำแหน่ง เจ็ด นับเป็นตำแหน่งแรก นะครับ ทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งนะครับ รวม เจ็ด ด้วยนะครับที่นี้ อ่า อ่า ตัวเลข เจ็ด คือตำแหน่งแรก ศูนย์ตัวสุดท้ายคือ สิบสอง นะครับ ตำแหน่งที่ สิบสอง ดังนั้นก็เลยเขียนเป็น เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งสอง คูณด้วย สิบ กำลัง สิบสอง อ่า ตัวเลขที่สามนะครับ อ่า ตัวเลขแรกที่ไม่เป็นศูนย์ก็คือเลขห้า ดังนั้นเราควรจะเขียนเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ ห้า นั่นเอง นะครับ คูณด้วย สิบ ยกกำลังอะไรบางอย่าง อ่า ลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ รวมเลขห้าด้วย ก็คือเขียนเป็น ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบ สิบสี่ นะครับ ในนี้เป็น ศูนย์ จุด ก็คือเป็น สิบ ยกกำลังเลขลบ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็เขียนเป็น เจ็ด ตัวเลขแรกละมากที่สุดนะครับ ก็เขียนเป็น เจ็ด อ่า เจ็ด ถ้ามีสองตำแหน่งหลัง เจ็ด นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย หลักร้อยนะครับ ก็ควรจะเขียนเป็น เจ็ดจุดสองสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สอง ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อ่า ศูนย์จุดหก นะครับ ก็เขียนเป็น หก อ่า มีหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็คือเขียนเป็น หกคูณสิบ ยกกำลังลบหนึ่ง ก็คือมีค่าเท่ากับ หกส่วนสิบ ได้ ศูนย์จุดหก นะครับ อ่า เลขถัดมาสุดท้ายนะครับ เลขแปดคือเลขมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็คือเขียน แปด คงไว้ก่อน จุดสองสามนะครับ อ่า จากนั้นเรา คูณด้วย สิบ ยกกำลังอะไรบางอย่าง นับดูนะครับว่ามีกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ครับ ไปเรื่อยๆ สิบ ตำแหน่งนะครับ ก็คือเป็น แปดจุดสองสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบ อ่า นะครับ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนเลข ทั้งมากๆและน้อยๆนะครับ ให้อยู่รูปของ Scientific Notation อ่า ลองดูตัวอย่างต่อไปอีกสัก สองสาม ตัวอย่างนะครับ ของการเขียน อย่างเช่นมีเลข ศูนย์จุดศูนย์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  นะครับ หก สี่ กำลังคูณอยู่กับอันนี้จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการคูณของเลขสองตัวนะครับโดยใช้ Scientific Notation เข้ามาช่วยในการคำนวณนะครับจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น คำนวณได้ง่ายขึ้น คูณด้วยสาม สองและศูนย์เยอะแยะเลยนะครับ หลักการก็คือเราพยายามเขียนเลขแต่ละตัวให้อยู่รูปของ Scientific Notation นะครับ คล้ายกับวิดีโอที่แล้วนะครับ ตัวบนเขียนให้อยู่รูปของ Scientific Notation ได้อย่างไรนะครับก็เขียนเป็น หกจุดสี่ คูณด้วยสิบยกกำลังอะไรดี มีหกตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็เป็น หกจุดสี่คูณสิบยกกำลังลบหก ข้างล่างนะครับก็เขียนเป็น สามจุดสอง นะครับ คูณด้วยสิบยกกำลังอะไรบางอย่าง นะครับ ถ้านับดู มีสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็คือเขียนเป็น สามจุดสอง คูณด้วยสิบยกกำลังสิบเอ็ด นะครับอันนี้คือการ step แรกนะครับขั้นตอนแรกเขียนแต่ละเลขให้ให้อยู่ในรูปของ Scientific Notation จะทำให้คูณง่ายขึ้น ดังนั้นเราเขียนใหม่เป็น หกจุดสี่ คูณสิบยกกำลังลบหกคูณด้วย สามจุดสอง คูณด้วยสิบยกกำลังสิบเอ็ด นะครับโดยกฎของการคูณสามารถสลับที่ตำแหน่งของการคูณได้นะครับก็คือเขียนเป็น หกจุดสี่ คูณด้วย สามจุดสอง ก่อน นะครับจากนั้นคูณด้วยสิบยกกำลังลบหกคูณด้วยสิบยกกำลังสิบเอ็ด นะครับ แยกแต่ละวงเล็บนะครับ ทดดู หกจุดสี่ คูณด้วย สามจุดสอง มีค่าเท่าไหร่ สี่ สอง แปด หก สอง สิบสอง นะครับ เติมศูนย์ก่อน สาม สี่ สิบสอง ทดหนึ่งนะครับ หก สาม สิบแปด ทดหนึ่ง เป็นสิบเก้านะครับ รวมกัน แปด สี่ ศูนย์ ทดหนึ่ง ได้สองนะครับ ทศนิยมตรงนี้นับดูนะครับ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง เพราะนั้นได้เป็น ยี่สิบจุดสี่แปด นะครับสองตำแหน่งตรงนี้ อ่าอันนี้คือค่าของในวงเล็บแรกนะครับ ยี่สิบจุดสี่แปด นะครับคูณข้างหลัง โดยกฎของเลขชี้กำลังฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมารวมกันนะครับ สิบเอ็ดบวกลบหกได้เป็น ห้านะครับ ก็ได้เป็นสิบยกกำลังห้า อ่าแต่ตอนนี้ยังเขียนไม่เสร็จนะครับเกือบจะเสร็จแล้ว ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าวงเล็บแรกเนี่ยไอ้ตัวเลขแรกยังเป็น ยี่สิบจุดสี่แปด อยู่นะครับส่วนใหญ่มักจะเขียนให้อยู่ในรูปของ ตัวเลขหน้า จุดทศนิยมแค่ตัวเดียวนะครับ ปรับแต่งนิดนึงนะครับ ก็คือ ตัวเลขแรกอยากให้เป็น ทศนิยมตำแหน่งเดียวหลังเลขสองนะครับ ก็คือต้อง หารด้วยสิบ ข้างหลังก็ต้องคูณด้วยสิบนะครับหนึ่งส่วนสิบแล้วคูณด้วยสิบเข้าไปก็คือคูณด้วยหนึ่ง ตลอดนั่นเองไม่มีผลอะไรเป็นการจัดรูปเฉยๆข้างหน้าก็ได้เป็น สองจุดศูนย์สี่แปด ข้างหลังสิบกำลังห้าคูณอีกสิบก็ได้เป็น สิบกำลังหก นะครับ ตรงนี้ก็คือได้แล้วครับ Scientific Notation ของเลขนี้ที่สมบูรณ์นะครับ ได้เป็น สองจุดศูนย์สี่แปด คูณสิบยกกำลังหก อ่าต่อไปลองดูตัวอย่างของการหารบ้างนะครับ หารตัวเลขบ้าง อันนี้คือตัวอย่างของการคูณเสร็จสิ้นไปแล้ว ตัวอย่างก็คือ สามจุดสอง คูณด้วยสิบยกกำลังสิบเอ็ด หารด้วย หกจุดสี่ คูณด้วยสิบยกกำลังลบหก อ่า เขียนได้เป็น สามจุดสอง หารด้วย หกจุดสี่ ก่อนนะครับ จากนั้นก็คือคูณด้วย สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด หารด้วย สิบ ยกกำลังลบหก อ่า อันนี้ครับ สามส่วนสอง สามจุดสอง หาร หกจุดสี่ มีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่า นี่คิดโดยได้โดยง่ายนะครับ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง ข้างหลังก็คือ ลองทดดูสิครับว่าได้เท่าไหร่ สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด หารด้วย สิบ ยกกำลังลบหก นะครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด หารด้วย สิบ ยกกำลังลบหก เขียนเป็น สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังลบหก ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ ก็คือ สิบ กำลังสิบเอ็ด คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังหก นะครับ อ่า อ่า สิบ ยกกำลังลบหก ก็คือ สิบ ยกกำลังลบหก ยกกำลังลบหนึ่งตรงนี้นะครับ เอากลับขึ้นไปคูณข้างบนตรงนั้น ตรงนี้ก็ได้เป็นผลคูณได้เป็น สิบ กำลังสิบเจ็ด เพราะนั้น หรือคิดอีกแบบหนึ่งก็คือ เลขชี้กำลังหารกันนะครับ ตรงนี้ให้เอา มาลบกันก็คือ สิบเอ็ด ลบด้วยลบหก ก็กลายเป็น สิบเอ็ด บวกหก ก็คือ สิบเจ็ด มีค่าเท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น ศูนย์จุดห้า คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งยังไม่อยู่ในรูปของ Scientific Notation ที่สมบูรณ์นะครับ เราต้องการเป็น ห้า จุดยกอะไรบางอย่าง จุดอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือคูณด้วย สิบ เข้าไป นะครับ อันนี้ก็ควรจะหารด้วยหนึ่งส่วนสิบเข้าไป ก็เหมือน คูณและหารก็คือเหมือนคูณด้วยหนึ่งตลอดเข้าไปไม่มีผลอะไรนะครับ ห้าคูณด้วยสิบได้เป็นไอ้ ศูนย์จุดห้า คูณด้วยสิบนะครับ ได้เป็นห้านะครับ คูณอยู่กับสิบกำลังสิบเจ็ดหารด้วยสิบ ก็คือสิบกำลังสิบเจ็ด คูณอยู่สิบยกกำลังลบหนึ่ง นะครับ ก็ได้เป็นสิบยกกำลังสิบหกนั่นเอง นะครับ ก็คืออันนี้เขียนสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ตัวอย่างเหล่านี้นะครับจะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนระบบตัวเลขในรูปของ Scientific Notation ได้มากขึ้น เพื่อช่วยในการคำนวณค่าต่างๆทางวิทยาศาสตร์นะครับ